อยู่ร้านกะเพราชาวเขา เฮ้ยไม่ใช่กะเพราชาวเขาไม่ใช่หรอ กะเพราภูเขา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราตื่นเช้ามาก็ต้องตกใจกับบรรยากาศหลังบ้านเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนี่เลยก็คือหมอกเต็มไปหมดเลยทุกคน เหมือนทะเลหมอกเลยอะไม่นึกเลยนะว่าสมุทรปราการจะมีแบบเนี้ย แล้วในเมื่อบรรยากาศเป็นใจแบบนี้นะทุกคน เราก็ต้องหาเรื่องออกจากบ้านแล้ว ไปกันเลย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เลือกที่จะไปเที่ยวกันแบบ one day trip กันนะคะทุกคน ซึ่งแน่นอนนะคะทุกคนในเมื่อมันเป็น one day trip เนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีระยะเวลาในการเที่ยวเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้นนะคะพวกเราก็เลยตกลงกันว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราก็เที่ยวกันใกล้ๆกรุงเนี่ยแหละค่ะ แต่ทว่าความเป็น Hang Out with Friends ของพวกเราเนี่ยก็ยังคงนิยมความลำบากอยู่นะ ก็เลยได้สถานที่ที่แบบ เฮ้อทางดีมีเซเว่นอีกแล้ว แล้วในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะทุกคน ซึ่งจุดหมายปลายทางของพวกเราในวันนี้นะคะก็คือ ฐานปฏิบัติการร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 137 หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามของห้วยคอกหมูนั่นเองค่ะ
ไก่ต้องไปเข็นพี่แบงค์แล้วแหละ
สำหรับทางขึ้นห้วยคอกหมูนะคะ ก็จะเป็นทางลูกรังอย่างที่เห็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะมานะคะ ก็แนะนำให้เตรียมความพร้อมรถนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกคนจะต้องมาลุยแบบพวกเราแน่นอน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่ฐานปฏิบัติการห้วยคอกหมูแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราจะเดินไปที่จุดชมวิวกันนะคะ เพื่อที่จะไปดูทะเลหมอกค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 10 โมงแล้วนะคะ ทุกคน ก็ไม่แน่ใจนะคะว่ายังจะมีทะเลหมอกให้พวกเราดูอยู่ไหม
มาแบบไม่ได้มัดผม ทะเลหมอกยังอยู่ เป็นสุดเขตชายแดน
ก่อนจะลงไปชมทะเลหมอกมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านข้าง ก็เข้าให้เรียบร้อยก่อนนะ เพราะว่าถ้าลงไปข้างล่างแล้วก็จะไม่มี
คุณนัฐกิจ ถึงขั้นเปิดหมิ่นกันเลยทีเดียว
ใส่หัว
เฮ้ยมีอยู่ อ้าวหลุมหลบภัย ชมวิวประเทศพม่า
เราจะเห็นหมอกได้เราต้องข้ามไปเขาลูกนู้นไม่น่าจะของเราแล้ว
ลงไปนี่มันโดนกับระเบิดแล้ว
ลงไปก็ไม่น่าจะใช่ของเราแล้ว
ค่ะแล้วนี่ก็คือทะเลหมอกของพวกเรานะคะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะทะเลหมอกที่เราจะมาดูก็เลื่อนไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอารถมาติดประเภท
ซึ่งจุดที่พวกเรายืนกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดชายแดนระหว่างไทยพม่าค่ะ จากตรงนี้ไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะคะ จะสุดเขตแดนสยามที่ตรงนี้ค่ะ สำหรับใครที่มาถึงแล้วนะคะ ก็อย่าพลาดที่จะมายืนถ่ายรูปตรงมุมนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะเห็น background ข้างหลังอะค่ะ เป็นภูมิประเทศพม่าทั้งหมดเลย
เดี๋ยว
แล้วแม่งเป็นหนังติ๊กเลยอะ
แต่แปลกนะ
เนื้อมัน
นี่เราอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อยู่ร้านกะเพราชาวเขา เฮ้ยไม่ใช่เขาชาวเขาไม่ใช่หรอเขาเขียนไว้ อ๋อกะเพราภูเขา ตอนนี้เราอยู่ร้านกะเพราภูเขานะทุกคน มีร้านเดียวที่มีอาหาร แล้วก็ มีเมนูเดียว คือกะเพราหมูแล้วก็กะเพราไก่ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อยาว
เรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วเนี่ย
เอียงวะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใครที่มาเที่ยวห้วยคอกหมูก็ไม่ต้องกลัวที่จะอดนะคะ เพราะว่าข้างบนเขามีร้านสวัสดิการค่ะ แล้วถ้าใครมาถึงแล้วไม่แวะร้านกะเพราภูเขาก็ถือว่ามาไม่ถึงค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขามีเมนูเด็ดก็คือ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
กะเพราค่ะ
I spend all night trying to feel good.